ครับพบกับรายการสามัคคีประชาชนครับ ตอนสี่แผ่นดินตอนนี้ก็อยู่ตอนที่แผ่นดินที่สี่ครับ พบกับผมสมบูรณ์ทองโบราณและก็ท่าน พลตรีด็อกเตอร์อนุชาติบุนนาค ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์ชาติครับสวัสดีครับอาจารย์
ดีครับ
ครับ วันนี้ก็มาสู่แผ่นดิน ที่สี่
ครับ
แผ่นดินสุดท้ายของเรื่อง
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ตอนปลายแล้วนะฮะ
ตอนปลายแล้ว
เขาผ่านมาตั้งแต่เยอะแล้วตอนนี้ก็เริ่มแก่ๆตัวละครก็แก่กันหมดแล้วนะครับ
เนาะแต่คนเล่าไม่แก่นะ
อ่าคนเล่ายังอยู่ปกติ
<laughs> ยังหนุ่ม
<laughs> ก็ แม่แม่ช้อยก็
เออแม่ช้อยเป็นยังไงตอนนี้ก็
อ่าตื่นเต้นตอนที่ในหลวงรัชกาลที่แปดจะเสด็จที่วัฒนคร
อ๋อแล้วแม่ช้อยก็อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ฮะ ก็น่าจะประมาณหกสิบ
หกสิบแล้ว
ห้าสิบหกสิบประมาณนั้นละ
อืม
อ่าเริ่มต้นที่มี พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่คือในหลวงรัชกาลที่แปดแล้ว
ตอนนั้นพระองค์อายุกี่พรรษานะ
ขึ้นมาครองราชย์แล้ว อายุเอ่ออายุไม่มากครับได้ยังเสด็จทรงศึกษาอยู่ต่างประเทศท่านมาครองราชย์แล้วก็เสด็จกลับไปศึกษาต่อ
อ๋อ
ในต่างประเทศนะฮะ
ตอนนั้นสวีเดนหรือเปล่าอาจารย์
อ่าไม่ท่านเรียนที่อเมริกา
อเมริกา
ครับครับ
เออแต่เห็นว่าอยู่
แล้วก็จะมี
อยู่สวิตเซอร์แลนด์เป็นหลักไม่ใช่เหรอ
สวิสอ่าสวิสตอนแรกที่สมเด็จพระราชชนนีไปประทับที่นั่นกับไปที่สวิส
ครับ
ครับอันนี้พอกลับมาแล้ว กลับมาอยู่เมืองกลับมาเมืองไทยไม่นานนะ
ครับ
คราวก่อนนี่เราเล่าค้างกันไว้ว่าช้อยก็ตื่นเต้นจะชวนแม่พลอยไป
ครับ
ไปเฝ้ารับเสด็จแล้วก็บอกว่าเออ พลอยก็บอกว่าโอ้ฉันออกจากวังมาต้องนานแล้วจะเข้าไปยังไงไม่รู้จักคนช้อยบอกไปนั่งเฝ้าข้างถนนเลยไม่ต้องไปรอในวังเลยนะเข้าถึงไม่ได้นะมองไม่เห็นแล้ว
อ๋อ
ก็ไปตอนนี้มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวพลอยที่สำคัญก็คือเรื่องตาอ้นที่ถูกจับติดคุกอยู่
อ๋อ
ที่เป็นข้อหาถูก เป็นพวกกบฏบวรเดชด้วย
ครับกบฏบวรเดช
ไปสู้กับฝ่ายรัฐบาลที่หลักสี่นั่นแหละตาอ้นก็ถูกจับที่หลักสี่นั่นแหละนะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นสนามรบก็คือตั้งแต่วัดหลักสี่มาถึงอนุสาวรีย์ปราบกบฏ
เอ่อตอนตอนที่รถไฟมาใช่ไหม
ครับเส้นทางรถไฟนั่นแหละ
ครับ
พวกฐานกบฏก็เอา
เอ๊ะตอนนี้รถไฟไม่มีนะที่นั่น
รถไฟหลักสี่ไงครับ
อ๋อ
รถไฟหลักสี่
ใช่ใช่ผมนึกถึงอนุสาวรีย์หลักสี่
<laughs> อ่า ไม่ใช่แต่นั่นแหละการสู้รบอยู่สนามนั้นแถวนั้นหมดเลยนะเป็น
อ๋อที่มีอนุสาวรีย์ชาวนาไว้น่ะ
อันนั้นแหละคืออนุสาวรีย์ปราบกบฏละ
ปราบกบฏ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ฝ่ายกบฏก็เอารถไฟเนี่ยพุ่งชนรถไฟของฐานรัฐบาลตกรางที่นั่นแหละ
อืม
ก็สู้รบกันอยู่ไม่กี่วันหรอกก็แพ้
ครับ
ตะโอนก็ถูกจับไปแล้วถูกตัดสินประหารชีวิต
โอ้หนักเลย
ก็ติดคุกอยู่ที่คุกลาดยาวที่นนทบุรี
ลาดยาวตอนนั้นอยู่นนทบุรีได้ยัง
นนทบุรีครับอยู่นนทบุรี
แล้วเรียนจำอะไรนะที่อยู่ทางทางไอ้ปากคลองตลาดอ่ะ คลองเปรมนะครับ
อ๋อคลองเปรมเดี๋ยวนี้เขาเป็นสวนสาธารณะไปแล้วเขาย้ายออกไปนอกเมืองไปแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวนี้เท่เลยอ่ะ
ครับก็คิดดูสิครับไปเยี่ยมตาอ้นเนี่ยโอ้ต้องเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่า ไอ้ตาอั้นก็ต้องไปหาเรือไฟมา ก็นั่งเรือไปลงท่าเรือ
โอ้สมัยก่อนเนาะ
ครับครับเดินทางไปนนทบุรีก็ประมาณครึ่งค่อนวัน
มัน โอ
ไป้ถึงตาออสก็เป็นคนรับรับภาระเรื่องจัดหารถลา
อยู่ไกลทีเดียวแหละ
ม้าช้างให้แม่เดินทางไปเยี่ยม
ครับ
ตาอ้น
อืม
แต่ว่า พ่อเพิ่มก็มาปลอบใจบอกว่าเออถ้าถ้าถึงถูกตัดสินประหารชีวิตก็จริงแต่ว่าเอาจริงคงยังไม่ตายหรอกเพราะว่าการประหารชีวิตนักโทษเนี่ยต้องขึ้นไปถึงในหลวง
อ๋อ
ตอนนั้นในหลวงรอเจ็ดนะฮะ
ครับ
ซึ่งตาเพิ่มก็บอกเอ๊ะแล้วท่านจะทรงลงพระปรมาภิไธยเหรอเพราะว่า พวกกบฏนี่ก็คือพวกที่จงรักภักดีแล้วก็ไม่ใช่พวกผู้ร้ายนะใช่ไหม
เออเออใช่สีถ้าเป็นภาษาเดียวก็เรียกว่าสีเดียวกัน
ใช่ไหม ก็คงไม่ใช่คือในหลวงท่านท่านวางตัวเป็นกลาง
ใช่
ถ้าไม่ได้ไปข้างรัฐบาลหรือข้างของพวกบวรเดช
ไม่แต่แต่แต่จริงๆก็คือ ก่อนพระองค์จะลง
ฮะ
พระปรมาภิไธยก็ตามแต่ก็ถามว่า
ครับ
ไอเจตนาของจำเลยเนี่ยเขาทำเพื่อใคร
อ่าครับครับท่านก็ท่านก็ต้องทราบทุกอย่างเพราะท่านอยู่ใน
ทำเพื่อเชิดชู
อ่าท่านอยู่ในเหตุการณ์อยู่แล้วนะเพราะท่าน
พระเจ้าอยู่หัว เออใช่แล้วพระองค์ก็ถูกเหมือนกัน
ท่านก็ถูกกดดันเหลือเกินจากคณะราษฎรเนี่ย
<laughs> ครับ
อย่างมหาศาลเนี่ยถ้ามันไม่ทำความเลวร้ายจริงๆท่านจะสละราชสมบัติได้ยังไงใช่ไหมครับ
อ๋อ ทางยากก็เลยก็เลยดีใจประเด็นนี้แหละ
ครับ คือก็คาดกันว่าอย่างนั้นแล้วก็คงเป็นอย่างนั้นเพราะตรงก็ยังไม่ได้
ครับ
ลงพระปรมาภิไธย
ครับ
จนกระทั่งสละราชสมบัติ ตอนนี้ก็มีในหลวงพระองค์ใหม่ พระองค์ใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงล่ะ
อ๋อตอนนั้นพระองค์ไม่ลงอะไรเลยมาเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ครับเพราะว่ายังมีความขัดแย้งรัฐบาลมากหลายเรื่องโดยเฉพาะยิ่งเรื่องรัฐธรรมนูญ
ก็ยังอยู่ในเรือนจำอยู่รับโทษ
ท่านถึงเดินทางเสด็จไปที่วังไกลกังวลเพื่อ อ่าให้ห่างไอ้การกดดันของพวกรัฐบาลยุคนั้นมากนะ
อ๋อวังวังไกลกังวลหัวหินน่ะนะ
หัวหินครับครับครับ
อ๋อมีมาแต่คราวโน้นแล้ว
ก็ของท่านนะ <laughs> ท่านสร้างวังไกลกังวล
อ๋อ
<laughs> ครับท่านก็ประทับอยู่ที่นั่น พอ เปลี่ยนแผ่นดินใหม่เออก็เป็นที่เป็นที่เอ่อเป็นที่ดีใจของตาเพิ่มกับพลอยถึงว่าคิดว่าเออเปลี่ยนแผ่นดินใหม่ก็คงจะไม่ คงจะมีการอภัยโทษใช่ไหมครับเป็นปกติอยู่แล้วไง
อ๋อคิดคิดเคยคิดเป็นเป็นราชประเพณีของของไทย
ครับ ก็อย่างเป็นหลวงพระองค์ปัจจุบันนี้ท่านก็ทรงพระทานอภัยโทษใช่ไหม
ครับ
นักโทษหลายคนก็มีโอกาสที่จะออกมาเพราะว่า
ก็หลายหมื่นเนี่ย
พระเมตตากรุณาในครั้งนี้แหละนะครับ
ครับ ครับ
คือเป็นเรื่องปกติเลยแต่ละแต่ละสมัยจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม
ตอนนี้ได้ยิ่งตาอ้นเป็นนักโทษการเมืองด้วย ก็ยิ่งโอกาสก็จะยังไงคงไม่ตายละถึงแม้จะติดคุกก็ติดไปเถอะเอาตลอดชีวิตก็ยังดียังไงก็ไปเยี่ยมกันได้
ครับ ยังไงแล้วก็ทายว่าไม่ตายแน่
ครับ ต่อมาก็มีข่าวดีอีกอันหนึ่ง ก็ ตาอ้นก็บอกพลอย ตอนนี้เขียนจดหมายติดต่อกันได้นะฮะเขาก็บอกพลอยว่า
ครับ
เอออย่าเพิ่งดีใจไปนะแต่ว่าได้ข่าวมาว่านักโทษการเมืองพวกนี้เขาจะจับไปอบรม เพื่อ อบรมให้เหมือนคือเหมือนกับเปลี่ยนทัศนคติไง
บ่ม อ่า
<laughs> เหมือนปัจจุบันนะอบรมเออทำนองว่าอย่ามาเป็นเสี้ยนหนามรัฐบาลนะ
บ่มนิสัยอ่า ถ้าถ้า ถ้าคสชเขาเรียกว่าเปลี่ยนทัศนะ
อ่า
ปรับไม่ใช่เอาไปปรับทัศนคติ
อ่า ปรับทัศนคตินะยุคนั้นเขาก็จะปรับอยู่แล้ว ก็เออถ้าหากเป็นอย่างนี้ก็ดีสิโอกาสจะออกจากคุกก็สูงไง ปรากฏว่าทีหลังมันแห้ว
เออแห้วยังไง
เพราะว่า ก็ก็มีข่าวมาว่าจะมีกบฏอีกคือตอนนั้นน่ะ ท่านผู้ชมท่านจะติดตามประวัติศาสตร์คงทราบว่า รัฐบาลของคณะราษฎรเนี่ยงอนแง่นตลอด คือฟัดกันเองอุตลุดเลยนะแย่งชิงผลประโยชน์กัน
อืม รัฐบาลรัฐบาลช่วงนั้นก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
เอาก็เริ่มต้นก็คือพญาพหลพลพระยาเสนาต่อมาพญามโนปกรณ์นิติธาดาก็ไล่มาเรื่อยๆพวกนี้ย้ายเปลี่ยนอำนาจกันเอง
ครับ อ่า ก็พวกกันเองนั่นแหละ
แต่ ต่างคนต่างผัดชื่อก็โกหกแล้วคณะราษฎรมีราษฎรที่ไหนอ่ะ
ก็ราษฎรเขาสี่ห้าคนเท่านั้นมั้ง
ก็พวกเขาก็คือข้าราชการพลเรือนใช่ไหมฮะที่ไปเรียนเมืองนอกนะ
แล้วแล้วตอนนั้นจริงๆอาจารย์มันมีแล้วพวกสสสสทำไงล่ะ สวงสว
สสก็เลือกตั้งพรรครัฐบาลขึ้นมาไงฮะเขาก็มีก๊กของเขาอยู่ก็ก็เป็นกลุ่มเขาคือพวกนี้
ก็ก็ตั้งกันมาเอง มีมีเลือกตั้งจังหวัดนู่นจังหวัดนี่ไหม
มีครับมีแต่ก็ผูกขาดอยู่ในกลุ่มเล็กๆและที่น่าเกลียดที่สุดก็คือยุคจอมพลปไงครับที่
อ๋อ พรรคอะไรนะพรรคมนังคศิลา
พรรคเสรีมานังคศิลาไม่ได้ตั้งชื่อแล้วชื่อบ้านเป็นชื่อพรรคไปเลย
อ๋อ ชื่อบ้านเหรอ
บ้านบ้านมานังคศิลาตรงสะพานยมราชไง
อ๋อ อันนั้นบ้านจอมพลปอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ฮะเป็นบ้านของรัฐบาล เขาไปเอาตั้งเป็นที่ทำการพรรคแล้วเอาชื่อบ้านมาเป็นชื่อพรรคเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อที่มาที่ไปของ
<laughs> ชื่อพรรค
บ้านมนังคศิลา
ครับครับก็เอาชื่อบ้านเนี่ยมาเป็นชื่อพรรคไป แล้วปรากฏว่าตอนนั้นโกงกันอุตลุดโกงกันมหาศาลก็เป็นที่มาของคำว่าพลร่มกับไพ่ไฟ อาจารย์จำได้ไหมพลร่มคืออะไร
ผมผมผมไม่เข้าใจพลร่มหนึ่งก็คือไปลงแล้วลงอีกลงลงซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อ่าใช่เวียนเทียนเวียนเทียนครับ
โดยเฉพาะเขตทหาร
ครับเวียนเทียนเข้าไปกูลงแล้วกูไปต่อท้ายแถวใหม่
ไอไอไอส่วนไพ่ไฟเนี่ยผมไม่รู้
อ่าไพ่ไฟก็คือว่า เอาบัตรเลือกตั้งไปพิมพ์แล้วกรอกเลย
อ๋อ
เสร็จแล้วก็มายัดใส่ในตู้ไว้
ก็เหมือนยุคหนึ่งไงที่ที่ที่ทำแล้วก็ใส่ถุงดำน่ะ
<laughs>
จำได้ไหมที่ที่จังหวัดอ่างทอง มีชาวบ้านไปเห็นอยู่ข้างทางเอ้า
ที่โยนทิ้งว่าเอาใช่ใช่จำได้ครับลงข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ย
ลงข่าวหนังสือพิมพ์
ยกเราไม่นานมานี้แหละ
นี่นี่แหละ
อ่า
และทางอีสานส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้
บัตรเลือกตั้ง
ส่วนใหญ่ก็นับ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 ไป ถ้าถ้าคนของผู้ว่า คะแนนนำเหตุการณ์ก็ปกติแต่ถ้าคนของผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
คะแนนห่างไฟดับ
ไฟดับเลย
พอไฟดับปุ๊บนับใหม่อ้าว
ตู้เปลี่ยน <laughs> ตอนนั้นน่าเกลียดมากจริงๆจนทั้งประชาชนเนี่ย
น่าเกลียดจริงๆ ครับ
รับไม่ไหวก็มีการเดินขบวนกันไง
ใช่
จอมพลปก็เลยให้จอมพลสฤษดิ์ เอ้ยไม่ใช่ให้พลเอกอาทิตย์กำลังเอกมาเป็นผู้ควบคุมพื้นที่ที่อยู่สะพาน
อาที่กำลังเอกนะ
อาอาทิตย์กำลังเอกนี่แหละถึงได้
อายุคยุคยุคจอมพลป
ตอนนั้นเป็นร้อยเอก
วีรบุรุษมัคควานใช่ป่ะ
ใช่ครับนี่แหละถึงได้ชื่อย่าผมยานามว่าวีรบุรุษภัควานนี่แหละมัคควานนี่แหละ
อ๋อมัคควาน
เพราะว่าไปให้ไปคุมประชาชนไม่ให้เดินขบวนมา แล้วท่านอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ทำร้ายประชาชน
เรื่องทุจริตการเลือกตั้ง อ๋อ
เสร็จแล้วก็เลยได้สมญานี้มาแล้วจอมพลสฤษดิ์ก็ถึงว่าเอาจุดถึงที่สุดละ
ครับ
ไม่ไหวแล้วก็เลยทำการปฏิวัติ
อืม
ต่อมาในปีสองพันห้าร้อยเอ็ดก็จอมพลปก็ถูกปฏิวัติไปก็หนีไปอยู่เขมร
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็ไป ไปพำนักถาวรอยู่ที่ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
อ่าเพราะว่าเมื่อสัก
อ๋อเขาเคยร่วมรบกับญี่ปุ่น
ก็ตอนที่เราจัดรายการนะ
<laughs> ไอ้
อะไรนะ
ไอ้โน่น
คุยกับบรรณวิทย์ใช่ไหมคุยเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยรู้แล้วว่า
คุยกับบรรณวิทย์ เรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง
ให้จอมพลปเนี่ยเป็นมิตรสนิทกับรัฐบาลญี่ปุ่น
อ๋อ
โตโจเนี่ยก่อนที่ถูกฆ่าตาย พูดไว้เลยนะว่า
ครับ
มีเพียงแต่ประเทศไทยเท่านั้นอ่ะที่ยังเป็นมิตรกับญี่ปุ่นหลังที่เขาแพ้สงคราม
อ๋อ
คือมีแต่คนเกลียด เฮ้ยจะไปว่าคนอื่นเขาเกลียดญี่ปุ่นก็ไม่ได้นะเองไปทำความเลวร้ายไว้เหลือเกินเนี่ย
ครับ ความจริงนะข่าวโน้นท่านผู้ชมถ้า ถ้าทหารญี่ปุ่นไม่ไป เข้าใจผิดในพฤติกรรมของพระสงฆ์ไทยเนาะ พระอะไรนะพระเพิ่ม
ถ้าเพิ่มครับ
พระเพิ่มถ้าไปบิณฑบาต พอบิณฑบาตก็ได้กล้วยได้อ้อยได้อะไรตามภาษา ชาวบ้าน ราชบุรีคราวโน้นแหละ แล้วบังเอิญระหว่างทางที่เดินมาก็มีเฉลยศึกใช่ไหมอาจารย์เฉลยศึกซึ่งเป็นพวกทหารอังกฤษ ก็แบมือขอ
ครับ
คือพระนะครับใครขอท่านให้ทั้งนั้นแหละถ้าก็เลยเอากล้วยใส่มือให้ ทหารญี่ปุ่นเห็นผู้ก็เลยตบพระ
ใช่
บาดเปิดไปคนละทางเลย และญาติโยมเขาไม่พอใจ
ครับ
พอญาติโยมไม่พอใจเขาเกิดประท้วง พอประท้วงเสร็จทหารญี่ปุ่นก็บ้าจี้อีกครับพูดภาษาราชบุรีไม่เป็นก็ไปเอาทหารญี่ปุ่นมามาเสร็จก็มายิง ยิงแล้วปรากฏว่าทางชาวบ้านก็ตายไปเจ็ดแปดคน เดี๋ยวต่อมาคนราชบุรีกลัวใครอ่ะ
อืม
ก็มายิงบ้าง
เอาโอ่งทุ่ม
<laughs> เอาองค์
<laughs>
<laughs> เอาองค์มังกร อาจารย์เชิญ
ครับตอนนี้ก็เหตุการณ์ก็ก็ตอนนี้ช่วงจอมพลปที่